ครับสวัสดีครับผมวรพลเจนเกียรติวินิตครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการดูสินค้าลอกเลียนแบบนะครับก็คือตัวไหนครับก็คือตัว PHYTOVY ครับตอนนี้ครับทำไมมันมีลอกเลียนแบบเราต้องพูดก่อนครับว่าตอนนี้ PHYTOVY นะครับเป็นสินค้าผลิตภัณฑ์ดีท็อกเนี่ยที่ขายดีอันดับหนึ่งเลยครับของบริษัท Successmore หรือของท้องตลาดตอนนี้ครับเพราะฉะนั้นถ้ามีสินค้าขายดีส่วนใหญ่จะมีของลอกเลียนแบบตอนนี้ครับถ้ามีลูกค้าส่งมาให้ผมดูครับว่าเอ๊ะคุณวรพลอันไหนมันเป็นของแท้ของเทียมตอนนี้ถ้ามองด้านหน้าคนทั่วไปจะไม่รู้เลยครับว่ากล่องเหมือนกันมากนะครับผมอันนี้เป็นลูกค้าส่งมาทางไปรษณีย์ครับที่ซื้อตามท้องตลาดทั่วไป นี่ผมจะให้ดูนะครับว่าของแท้ของเทียมมันไหนอันนี้เป็นของบริษัทที่เพิ่งเบิกมาและที่ผมกินอยู่นะครับ ผมจะให้ดูครับด้านหลังกล่องครับผมด้านหลังกล่องจุดสังเกตนะครับดูง่ายๆครับ อันนี้ครับดูบาร์โค้ดครับที่หนึ่งครับอันนี้เป็นของลอกเลียนแบบจะไม่มีบาร์โค้ดอันนี้ของแท้บริษัทมีบาร์โค้ดนะครับ หนึ่งจุดสอง จุดของลอกเลียนแบบไม่มีมีแค่จุดเดียวนะครับผมแล้วก็จุดอีกสังเกตจุดที่สองครับที่จะให้ดูครับอันนี้ก้นกล่องครับเห็นไหมครับก้นกล่องเป็นก้นผ่า ส่วนเป็นของแท้ครับตัวนี้ครับจะเป็นก้นเรียบจะไม่มีรอยผ่าเลยและก็จุดที่สามครับที่สังเกตอีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องฝาเปิดอันนี้ฝาเปิดครับเปิดง่ายครับ ส่วนตัวนี้ครับอันนี้จะเป็นของแท้ครับดูฝาเปิดจะมีการแพ็คซีลและสนิทเลยนะครับผมและจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งด้านในกล่องครับตอนนี้ครับมันจะมีบาร์โค้ดฝังอยู่ด้านในกล่องนี้ตรงนี้ผมจะไม่บอกครับว่าอยู่ตรงไหนให้คุณไปสังเกตเอาเองครับของแท้ทุกกล่องต้องมีและที่สำคัญมากๆครับผมก็คือตรงนี้ครับถ้าคุณอยากได้ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับอันนี้ให้ดูใกล้ๆครับนี่คือใบเสร็จรับเงินนะครับผมใบเสร็จรับเงินนี้ครับ ถ้าเป็นของที่เราซื้อจากบริษัท ต้องมีใบเสร็จรับเงินทุกครั้ง คุณจะได้ของแท้ครับ และคุณจะได้ใบเสร็จได้อย่างไรคุณสามารถสมัครเพื่อซื้อสินค้าใช้ในราคาสมาชิกคุณไม่ต้องเสี่ยงไปซื้อตามท้องตลาดทั่วๆไป ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นของเลียนแบบหรือเปล่าเพราะเขาจะไม่มีใบเสร็จให้คุณแน่นอน ผมจะบอกว่ายังไงดีครับ สินค้าไฟโตวี่ครับเป็นสินค้าที่เราต้องกินเข้าไป ถ้าคุณซื้อสินค้าที่กินเข้าไปเป็นของลอกเลียนแบบ ถ้าเป็นอะไรกับคุณ ใครจะรับผิดชอบครับ อยากได้ของแท้ แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับซื้อผ่านตัวแทนจำหน่ายหรือสมัครเพื่อซื้อใช้สินค้าในราคาสมาชิกครับคุณจะได้ของแท้จากบริษัท ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ อย่าเสี่ยงซื้อข้างนอกครับ ซื้อแทนผ่านตัวแทนจำหน่ายหรือซื้อในชื่อคุณเองดีกว่าแล้วคุณจะได้ของแท้ๆครับ